วอลเลย์บอลชายไทยตบตูนิเซียทะยานเข้า 8 ทีม U21 ชิงแชมป์โลก วอลเลย์บอลหนุ่มทีมชาติไทยฟอร์มแจ่มแม้เปิดฉากพ่ายเซตแรกก่อนแต่เค้นฟอร์มกลับมาตบชนะตูนิเซียได้อย่างสุดยอด 3-1 เซตพร้อมทะยานเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในศึกวอลเลย์บอลชาย U21 ชิงแชมป์โลก การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ณ กรุงมานามาประเทศบาเรนเมื่อช่วงดึกของวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาในกลุ่ม A นัดสุดท้ายนักตบหนุ่มทีมชาติไทยลงสนามพบทีมชาติตูนิเซีย โดยรายชื่อผู้เล่น 6 คนแรกของทีมชาติไทยได้แก่ปราโมท ยศสันเทีย ชุติพงษ์ม่วงเก่า ภานุพงษ์คำภูมี จักรกฤษถนอมน้อย กิติพงษ์สังศักดิ์ ปัญญาบุตรสำริด ตัวรับอิสรพูดตนทากาบุตร ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยออกสตาร์ไม่ค่อยดีพ่ายไปก่อนในเซตแรกแต่สามารถกลับมาครองเกมได้ดีและเอาชนะไปในเซตที่เหลือ 3-1 เซต 20 25 25-17 25 22 25 21 โดยจักรกฤษถนอมน้อยทำคะแนนสูงสุดของทีมรวม 16 คะแนน ส่วนผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่อิหร่านเอาชนะบาเรน 3-0 เซต 25-11 25-19 25-19 หลังจบการแข่งขันรอบแรกปรากฏว่านักตบหนุ่มไทยแข่งขัน 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 มี 5 คะแนนจากผลการแข่งขันระหว่างอิหร่านและบาเรนซึ่งอิหร่านจ่าฝูงกลุ่ม A สามารถเอาชนะบาเรน 3-0 เซตส่งผลให้อิหร่านเก็บชัยชนะรอบแรก 3 เกมรวดมี 8 คะแนนเข้ารอบ 2 เป็นอันดับ 1 ของกลุ่มและทีมชาติไทยเข้ารอบ 2 เป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม ในขณะที่เจ้าภาพบาเรนชนะ 1 แพ้ 2 มี 4 คะแนนและตูนิเซียชนะ 1 แพ้ 2 มี 1 รั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม A ทั้งนี้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ 2 หรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกหลังจากที่เข้าร่วมแข่งขันมา 2 ครั้งในปี 1999 จบอันดับ 9 และปี 2021 จบอันดับ 12 สำหรับการแข่งขันในรอบ 2 กลุ่ม E กลุ่ม A จะไขว้สายพบกับทีมอันดับ 1 และ 2 จากกลุ่ม C ได้แก่บัลแกเรียแชมป์กลุ่มและโปแลนด์แข่งขันแบบพบกันหมดทีมอันดับ 1-2 ของกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันทีโดยทีมชาติไทยจะพบบัลแกเรียแชมป์กลุ่ม C ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2566